กลับมาถึงช่วงที่สองของรายการแล้วนะครับ ในช่วงนี้มีผู้ที่สงสัยนะครับว่าในการกล่าวอนุโมทนาบุญของผู้อื่น แต่บางครั้งเราก็สักแต่กล่าวนะครับ โดยที่ไม่ได้มีความจริงใจในการกล่าวขณะนั้น จะเป็นการบ่นเพ้อธรรมะหรือเปล่า อันนี้น่าสนใจมากนะครับ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งนะครับ เป็นเรื่องของการเปิดเผยโทษของตนเอง และการปกปิดความดีของตนเอง เป็นสิ่งที่สมควรหรือเปล่าในธรรมวินัยนี้นะครับ ความลึกซึ้งจะเป็นอย่างไร อย่าพลาดนะครับ คำศัพท์ธรรมะวันนี้ครับนำเสนอคำว่าอนุโมทนา อนุโมทนาที่ใช้กันนะครับ หมายความถึงการพลอยยินดีชื่นชม โสมนัสในกุศลหรือความดีที่ผู้อื่นได้กระทำแล้วนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปติดตามชมเนื้อหากันเลยครับ
ขณะที่กล่าวอนุโมทนา ขณะนั้นใจไม่น้อมไม่ปลื้มปิติไปกับ การกระทำความดีหรือกุศลเขาเพียงแต่กล่าวอนุโมทนาแต่จิตใจเฉยๆ ขณะนั้นขณะกล่าวคำว่าอนุโมทนาด้วยนะ เป็นการบ่นเพ้อธรรมะหรือไม่ครับ
ค่ะ ขอเชิญคุณวิชัยค่ะ
ก็แต่ละคนก็แตกต่างกันใช่ไหมครับแม้การที่จะมีจิตใจที่ทราบถึงว่าบุคคลนั้นได้กระทำความดีประการต่างๆแล้วก็มีใจยินดี
ครับ ครับ
ขณะนั้นก็เป็นกุศลที่ยินดีแม้จะไม่กล่าวคำก็ตามแต่บางบุคคลก็เป็นปกติที่
ครับ
มีการเมื่อมีใจยินดีที่บุคคลอื่นได้เจริญกุศลก็กล่าวนะครับว่าขออนุโมทนาก็คือแสดงความยินดีแก่บุคคลนั้นที่เขาได้กระทำกุศล ก็แต่ละบุคคลก็แตกต่างกันซึ่งก็ต้องทราบถึงว่าจิตใจขณะนั้นนะครับเพียงกล่าว หรือว่ามีใจยินดี ที่เขาได้เจริญกุศลแล้วก็กล่าวคำอนุโมทนา
เพียงกล่าว เพียงกล่าวตาม ตามที่เคยปฏิบัติมา
เพราะว่ากุศลเนี่ยครับจิตใจเนี่ยเกิดดับอย่างรวดเร็วมาก นะครับชั่วขณะที่เกิดความยินดี ก็สามารถเกิดได้ใช่ไหมครับที่ทราบถึงเพราะเหตุว่าถ้าไม่ทราบก็ไม่ได้กล่าวคำนี้ใช่ไหมครับแต่เมื่อได้ทราบถึง
อืม ใช่ครับ ครับ
ก็สามารถจะมีกุศลแม้เพียงเล็กน้อยเนี่ยครับก็สามารถเกิดได้ซึ่งแต่ละบุคคลนะครับก็แตกต่างกัน
อืม
ซึ่งจิตเนี่ยครับก็เกิดดับอย่างรวดเร็วมาก บุคคลนั้นต้องรู้จักมีสติจริงๆที่จะระลึกถึงนะครับกุศลที่เกิดในขณะนั้น
แสดงว่าขณะนี้กล่าวเนี่ยจิตขณะนั้นเล็กๆเนี่ย เกิดความยินดีกับความกุศลที่เกิดแล้ว
ครับถ้าทราบ
จึงจึงกล่าวออกมา
อย่างเช่นคุณชัยยาทราบถึงบุคคลอื่นได้เจริญกุศลเนี่ยครับ
ครับ
แล้วกล่าวคำอนุโมทนาแก่เขาทราบใช่ไหมครับว่าเขาเจริญกุศล
ทราบครับ
ครับเป็นความดีหรือเปล่า
ความดีฮะ
ควรกระทำใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
และยินดีนี่เขากระทำกุศลนั้นด้วยหรือเปล่า
ยินดี ไม่แน่ใจฮะเพราะว่า ก่อนที่จะมาฟังธรรมะที่นี่ก็กล่าวอนุโมทนาแต่ใจรู้สึกเฉยๆ คือเราเราไม่สามารถ
ก็
จะทราบตรงนั้นนะครับมันอาจจะเกิดเล็กๆก็ได้แต่ถ้าจริงๆแล้วลึกๆแล้วเนี่ยมันมันไม่เกิดปิติเขาอนุโมทนาก็อนุโมทนาไปไปไปตาม ตามที่เขาพูดกัน
ครับเพราะฉะนั้นจะทราบก็เมื่อก็ต่อเมื่อมีสติเกิดระลึกได้ในลักษณะของกุศลที่เกิด
อืม อืม
ยินดีในที่บุคคลอื่นได้เจริญกุศล
อืม
คุณชัยยาคะ พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรมเพื่อรู้อะไร
เพื่อรู้ความจริงฮะ
เมื่อไหร่
แสดงพระธรรมเพื่อรู้อะไร
ค่ะ
เพื่อรู้ในสิ่งที่คนไม่รู้คนอื่นไม่รู้ฮะ
ค่ะ แสดงพระธรรม เพื่อรู้อะไร
อืม แสดงพระธรรมเพื่อ รู้ความจริงก็ก็ไม่ถูกใช่ไหมไม่ไม่ไม่ถูกต้องตามคำถามอาจารย์นะฮะ
ค่ะ อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ
เพื่อเข้าใจฮะอาจารย์
พระผู้มีพระภาคทรงแสดงพระธรรม เพื่อให้รู้อะไร ให้เข้าใจอะไร
เพื่อให้รู้ธรรมะ
ค่ะ และเวลาที่ธรรมะปรากฏ ขณะนั้น รู้อะไร
รู้ความจริงขณะนั้นนะ
ค่ะไม่ได้รู้อะไรเลย เพราะว่ากำลังคิดถึงว่าแล้วคนนั้นเป็นยังไง เรื่องนั้นเป็นยังไง ทั้งหมดก็เป็นธรรมะแต่ละอย่าง ซึ่งเกิดแล้วก็ไม่รู้ แม้แต่ว่าใครจะอนุโมทนาก็ยังไปสงสัย ใช่ไหมคะ ว่าใจของเขาขณะนั้นน่ะอนุโมทนาหรือเปล่า เป็นกุศลหรือเปล่า ใช่ไหมคะ
ครับ
ทั้งๆที่ขณะนั้นก็เป็นธรรมะที่กำลังคิดก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นพระธรรมที่ทรงแสดงเพื่อให้รู้ธรรมะ ให้เข้าใจธรรมะ แต่ก็ไม่ได้เข้าใจค่ะ เพราะคนนั้นเป็นกุศลหรือเปล่าที่กำลังกล่าวคำอนุโมทนา
อืม
อย่างนั้นไม่ชื่อว่าเข้าใจธรรมะ
ก็คงจะเป็นคำถามที่บ่นเพ้อธรรมะหรือเปล่าครับอาจารย์นะ
ก็เริ่มรู้จักความจริงนะคะ ขณะที่ไม่เข้าใจแล้วพูดค่ะ
ครับขอบพระคุณครับอาจารย์ฮะ
ค่ะก็ขอ คุณธนิดาเชิญค่ะ
กราบเรียนท่านอาจารย์ค่ะ แล้วก็ท่านอาจารย์วิทยากรและก็ท่านสายธรรมทุกท่านค่ะอยากจะขอบทบ่นเพ้อธรรมะนิดหนึ่งนะคะ คือ เมื่อกี้นี้คุณชัยยากล่าวถึงการอนุโมทนาเนี่ยดิฉันก็ได้ยินได้ฟังว่าการเปิดเผยความดีเนี่ยไม่สมควรกระทำนะคะแต่ไม่ทราบว่าแล้วแล้วเราจะจะหาช่องว่างในการอนุโมทนาบุญยังไงคะแล้วก็ การที่เปิดเผยความไม่ดีเนี่ยควรกระทำ อันนี้มันจะไม่ก่อโทษภัยแก่ตัวเองเหรอคะ
ขอเชิญคุณอนบค่ะ
ครับ ถ้า พูดด้วยอกุศลเป็นประโยชน์ไหมครับ คือสำคัญอยู่ที่ว่าจิตที่จะพูดจิตที่พูดนั้นนะเป็นกุศลหรืออกุศล แล้วเพื่อประโยชน์หรือเปล่า
ค่ะบางครั้งเนี่ยเราอยากจะเปิดเผยความดีเพื่อให้เพื่อนเนี่ยอนุโมทนาบุญด้วย อันนี้เราประสงค์ดีใช่ไหมคะ
ก็แล้วแต่จิตขณะนั้นนะฮะว่าจิตขณะนั้นต้องการที่จะอวด ความดีของตัวเองหรือเปล่าหรือเป็นการที่บอกโอกาสของการเจริญกุศลเพื่ออนุโมทนา
ถ้าทั้งสองอย่างล่ะคะ
ทั้งสองอย่างก็สลับกันสิครับแล้วแต่ว่าจิตขณะนั้นน่ะ กลับกรอกขนาดไหน บางครั้งเนี่ยเราคิดว่าบอก เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ได้เจริญกุศลมาเรียกเป็นกุศลจิตที่คิดที่จะบอก แต่ตอนที่บอกเนี่ยก็จิตคนละขณะและขณะนั้นอาจจะ พูดภาษาง่ายๆอาจจะโม้ไปบ้างอะไรไปบ้างเงี้ยใช่ไหมครับด้วยความสำคัญตนขณะนั้นก็เป็นเป็นอกุศล ใช่ไหมครับทีนี้ความไม่ดีของตัวเอง ใช่ไหมฮะ ถ้า เป็นผู้ตรง แล้วเป็นผู้ที่ยอมรับในสิ่งที่ ไม่เหมาะไม่ควรที่เกิดขึ้นเนี่ยฮะ ก็เป็นคนตรงในขณะนั้นก็เป็นกุศลจิตที่บอก สิ่งที่ไม่ดีกล้าบอกกล้ายอมรับใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นคุณธรรม ของผู้ที่สะสมมาดีที่จะ กล่าวส่วนไม่ดีของตัวเองเนี่ยกล้ากล้าบอกกล้าแสดงเป็นลักษณะของบัณฑิตประเภทหนึ่งนะครับอย่างหนึ่ง ส่วนความดีของตนเองเนี่ยครับ ก็ถ้าจะถ้าจะบอกเพื่อที่จะ จำเป็นและเป็นประโยชน์ก็กล่าวตามสมควรแต่ไม่ใช่ ขยายซะมากมายอันนั้นไม่ใช่แล้วนะฮะ
ทีนี้ผู้ฟังบางครั้งคิดว่าเราโอ้อวดล่ะคะ
ก็แล้วแต่เขานะฮะ ก็แล้วแต่เขาแต่ที่สำคัญคือจิตของเราเนี่ยแหละเป็นอย่างไร จิตของเรากล่าวด้วยกุศลหรือเปล่า แต่จะเป็นผู้ละเอียดได้ก็คือเป็นผู้ที่ มีปัญญาเข้าใจมิฉะนั้นเราก็จะถูกธรรมะหลอกลวง คือจริงๆแล้วเนี่ย เป็นคนชอบพูด นะฮะชอบพูดด้วยโลภะ ใช่ไหมฮะแล้วเราก็รวมรวมว่าการที่เราพูดนั้นเนี่ยนะฮะเป็นการที่เรา ชอบบอกในทางกุศลอยากให้คนอื่นอนุโมทนาหรือเราอยากจะอธิบายธรรมะกับเขา แต่จริงๆแล้วเราชอบพูดเพราะนั้นก็มี ธรรมะหลอกลวงกันนะฮะ ความเป็นผู้ ชอบพูดเนี่ยฮะ ย่อมลวงเสมือนกับเป็นผู้ใคร่ในการแสดงธรรม ซึ่งก็รวมไปถึงการบอกว่า เนี่ยนะไปเจริญกุศลนะเป็นธรรมะเป็นกุศลนะอนุโมทนาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เพราะนั้นก็คือ ท่านถึงกล่าวไว้ในลักษณะของพาลและบัณฑิต นะฮะมีอยู่ส่วนหนึ่งที่จะเกี่ยวข้องตรงนี้ครับพี่ว่า ความดีของตัวเองเนี่ยฮะถ้าจะกล่าวเพื่อประโยชน์ก็กล่าวพอประมาณ เพื่อที่จะให้ผู้ฟังเนี่ยได้เข้าใจหรือคนที่ได้ ทราบนะครับจะได้อนุโมทนา ถ้าเป็นความไม่ดีของตัวเองเนี่ย ที่ควรจะแก้ไขก็ยอมรับที่เราอาจจะพูด ผิดไปบ้างอะไรเนี่ยพอคนเขาท้วงเราก็ทำเฉยเฉยซะอะไรเงี้ยอย่างนี้ไม่อย่างนี้ไม่ใช่ลักษณะของบัณฑิตแต่อะไรที่เราผิดพลาดอาจจะจำผิดพูดผิดนี่ฮะก็ต้องเป็นผู้ตรงและยอมรับก็จะต้องกล้าประกาศแสดงความที่เราผิดพลาดบกพร่องตรงนั้นโดยอาจจะไม่ได้มีความตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเป็นผู้ที่ตรงนี่ลักษณะของบัณฑิตแต่ถ้าเป็นความดีของคนอื่นเขาเนี่ยนะฮะเขาทำกุศลมาเนี่ยฮะ ความที่ ตัวเองอยากจะมีความสำคัญเนี่ยฮะก็ไม่อยากจะพูดถึงความดีของคนอื่นเขากลัวว่าเขาจะสำคัญมากกว่า หรือถ้า ถ้าจำเป็นต้องพูดก็พูดแบบนิดหน่อยๆอ้อมๆแอมๆไปว่าเอาก็พอได้อะไรเงี้ยแต่จริงๆไม่ได้มีจิตที่ ตรงที่จะชื่นชมอนุโมทนาคนอื่น บางคนเนี่ยครับ เขาเป็นคนทำความดีนะนะฮะทำประโยชน์ทำอะไรแต่เขาไม่อนุโมทนาคนอื่นเพราะว่าไม่ใช่ตัวเขาที่ทำนะฮะ ซึ่งอันนี้ฮะเป็นสิ่งที่ก็ ธรรมะก็ละเอียด
อย่างนี้เรียกว่าอิจฉาไหมคะ
ก็แล้วแล้วแต่อกุศลใดจะเกิดนะครับเพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยนิ่ง ก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นกุศลเขานิ่งด้วยความที่ว่าไม่อยากจะชื่นชมคนอื่นก็ได้ ก็มีนะครับ หรือถ้าเป็นความไม่ดีของคนอื่นเนี่ย เขาก็อาจจะ นำมาพูดซะละเอียดละออนะฮะแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาพูดความจริงนะ แต่จริงๆแล้วจิตขณะนั้นต้องการส่อเสียด ก็ไม่พ้นนะฮะก็ถูกหลอกลวงอีกแล้ว ความ